ทานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณะปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยมผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่ เก้าร้อยหกสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็โมทนาญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มี คุณโยมวิชาพิมหสรินะก็ร่วมทำบุญ สร้างสถานี ชาวศิวิไล นะ มา ห้าพัน บาท คุณโยมสวนีเหล่าพานิชกุล ร่วมสร้างสถานีชาวศิวิไลมา หนึ่งพัน บาทแล้วก็ทำบุญทุกๆอย่างมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท คุณโยมมานพอติลักษณะ ร่วมทำบุญบำรุง ราย สร้างสถานีชาวศิวิไลมา หนึ่งพัน บาท สร้างเครื่องเสียงมาห้าร้อยบาทแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงห้าร้อยบาท คุณเด็กหญิงชมพู่สุทธิประภา ก็ร่วมสร้างสถานีชาวศิวิไลมาสองร้อยบาท นางสาวสุรีรัตน์โพทอง ร่วมสร้างสถานีชาวศิวิไลมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คุณยมสิริ โพทอง ก็ร่วมทำบุญสร้างสถานีชาวศิวิไลมา สองร้อยบาทนะญาติโยมอ่าหนึ่งร้อยบาทนะญาติโยมก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคนนะนะที่ได้ ร่วม ทำบุญกันมา ก็ เพื่อให้ ญาติโยมทุกๆคน ที่ร่วม ทำบุญ ทุกๆอย่างมาโดยเฉพาะร่วมทำบุญสร้างเมืองศิวิไล ได้มี ความสุข มีความเจริญมีความรุ่งเรือง ก็จะได้นำเอาพระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงแสดงเอาไว้ ด้วย นะเป็นภาษาบาลีญาติโยมเพื่อให้ญาติโยมได้ ฟังกันนะเพราะว่า พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นไปพร้อมกับ ปาฏิหาริย์ทั้งสาม ก็คือ ทั้งอิทธิปาฏิหาริย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์ แล้วก็ อนุสาสนีปาฏิหาริย์มีพร้อมในพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งพระองค์ ได้บรรลุ ได้ตรัสรู้พระธรรม ด้วยการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี สี่อสงไขยแสนกัป แล้วก็ได้ สละมหาปริจาคะทั้งห้าประพฤติ จริยาสามเต็มบริบูรณ์นะญาติโยมก็เป็น สิ่งที่ สูงสุดนะก็ ธรรมะของพระองค์จึงเต็มไปด้วย นะธรรมะของพระองค์จึงเต็มนะเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระมหาบริสุทธิคุณ แล้วก็พระมหาปัญญาธิคุณ อันเกิดจาก พระสัพพัญญุตญาณนะฉะนั้นก็ เอานะ ในวิปัสสีสูตรญาติโยม นะซึ่งก็เป็นข้อความที่กล่าวเมื่อวานนี้นะ ที่กล่าวก็เป็นภาษาบาลีญาติโยมเพราะว่า ด้วยปาฏิหาริย์ นะด้วยพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะอำนวยอวยชัยอวยพรให้กับผู้ทำบุญมา ผู้ฟังธรรมะทุกๆคน มีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรือง ได้พบกับเมืองศิวิไล ตามที่มุ่งมา่ปรารถนากัน อาทะโคภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตัสสะเอตตะโหสี กิมหินุโคอาสติชรามรณังนะโหติ กิสสะนิโรธาชรามรณะนิโรโทติ อาตโกภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตัสสะโยนิโสมนสิการาหุปัญญายะ อภิสมโยชาติยาโคอาสติชรามรณังนะโหติ ชาตินิโรธาชาติมรณะนิโร ชาตินิโรธาชรามรณะนิโรโทติ ญาติโยมนี่คือ เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงแสดงเอาไว้นะเป็นภาษาบาลีนะญาติโยมนะ ซึ่งข้อความดังนี้นะความหมายแปลให้ฟังก็คือว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแหละ พระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าได้มี ความดำริดังนี้ว่า เมื่ออะไรโนแลไม่มีชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งอะไรชรามรณะจึงดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์ เพราะโยนิโสมนสิการจึงเกิดความตรัสรู้ด้วยปัญญาว่า เมื่อชาติแลไม่มีความแก่ความตายจึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งความเกิด เพราะความดับไปแห่งชาติ ความดับของชรามรณะจึงมี อาทโคภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตัสสะเอตตะโหสิ กิมหินุโคอาสติชาตินาโหติกิสสะนิโรธาชาตินิโรโทติ อาตโคภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตัสสะ โยนิโสมนสิการาหุปัญญายะอภิสมโยภเวโคอาสติ ชาตินาโหติภวนิโรธาชาตินิโรโทติ นะนี่เป็นข้อความภาษาบาลี อันเป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ก็แปลความดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้า ได้มีความดำริดังนี้ว่า เมื่ออะไรโนแลไม่มีความเกิดจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ความเกิด ความดับความเกิดจึงมี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแล พระวิปัสสีโพธิสัตว์เพราะโยนิโสมนสิการจึงได้มีการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่า เมื่อภพแลไม่มีความเกิดจึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งภพ ความดับไปแห่งความเกิดจึงมี อาตโคภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตัสสะเอตตะโหสิ กิมหินุโคอาสติภโวนะโหติ กิสสานิโรธาภวนิโรโทติ อาตโคภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตัสสะโยนิโสมนสิการาหุปัญญายะอภิสมโยอุปาทานเนโคอาสติภโวนะโหติอุปาทานนิโรธาภวนิโรโทติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าได้มีความดำริดังนี้ว่า เมื่ออะไรโนแลไม่มีภพจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งอะไรภพจึงดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแล เพราะโยนิโสมนสิการพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าจึงได้มีการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่า เมื่ออุปาทานแลไม่มีภพจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งอุปาทานความดับไปแห่งภพจึงมี อาตาโคภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตัสสะ เอตตะโหสิกิมหินุโคอาสติอุปาทานังนะโหติ กิสสะนิโรธาอุปาทานานิโรโทติอาตโกภิกขเววิปัสสิสสะ โพธิสัตตัสสะโยนิโสมนสิการาหุปัญญายะอภิสมโย ตัณหายะโคอาสติอุปาทานังนะโหติ ตัณหานิโรธาอุปาทานานิโรโทติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าได้มีความดำริดังนี้ว่า เมื่ออะไรโน้แลไม่มีอุปาทานจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งอะไรอุปาทานจึงดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้า เพราะโยนิโสมนสิการจึงได้มีการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่า เมื่อตัณหาแลไม่มีอุปาทานจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งตัณหาอุปาทานจึงดับไป ดูก่อน อาตโคภิกขเววิปัสสิสสะโพธิสัตตสะเอตตะโหสิ กิมหินุโคอาสติตัณหานาโหติ กิสสานิโรธาตัณหานิโรโทติ อาตโคภิกขเววิปัสสิสะโพธิสัตตสะโยนิโสมนสิการาหุปัญญายะอภิสมโยเวทนายะโคอาสติตัณหานาหุติ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโทติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าได้มีความดำริดังนี้ว่า เมื่ออะไรโน้แลไม่มีตัณหาจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งอะไรตัณหาจึงดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าเพราะโยนิโสมนสิการจึงได้มีการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่า เมื่อเวทนาแลไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งเวทนาความดับไปแห่งตัณหาจึงมี อาตะโคภิกขเวโพธิสัตตัสสะ เอตัตโหสิกิมหินุโคอาสติเวทนานาหุติ กิสสะเวทนาน กิสสะนิโรธาเวทนานิโรโทติ อาตโคภิกขเววิปัสสิสะโพธิสัตตัสสะโยนิโสมนสิการาหุปัญญายะอภิสมโยภัสเสโคอาสติเวทนานาหุติภัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าได้มีความดำริดังนี้ว่า เมื่ออะไรโน้แลไม่มีเวทนาจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งอะไรความดับไปแห่งเวทนาจึงมีดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าเพราะ โยนิเพราะการกระทำไว้ในใจนะโยนิโสมนสิการ จึงได้มีการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่าเมื่อผัสสะแลไม่มีเวทนาจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งผัสสะความดับไปแห่งเวทนาจึงมี อาตาโคภิกขเววิปัสสิสะโพธิสัตตสะเอตตะโหสิกิมหินุโคอาสติผัสโสนะโหติกิสะนิโรธาผัสสะนิโรโทติ อาตโคภิกขเววิปัสสิสะโพธิสัตตสะโยนิโสมนสิการาหุปัญญายะอภิสมโยสลายตเนโคอาสติปัสโสนะโหติสลายตนานิโรธาปัสสนิโรโทติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพระวิปัสสีโพธิสัตว์ได้มีความดำริดังนี้ว่า เมื่ออะไรโน้แล ไม่มีผัสสะจึงไม่มีเพราะความดับไปแห่งอะไรผัสสะจึงดับไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายครั้งนั้นแล พระวิปัสสีโพธิสัตว์เจ้าเพราะโยนิโสมนสิการจึงได้เกิดการตรัสรู้ด้วยปัญญาว่า เพราะสลายตนะแลไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งผัสสะ ความดับเพราะความดับไปแห่งสลายตนะความดับไปแห่งผัสสะจึงมีญาติโยมนะนี่ก็เป็นข้อความ ในพระไตรปิฎกญาติโยม นะที่นำมาให้ญาติโยมได้ฟังกันเพื่อเป็นความเจริญนะ ความรุ่งเรืองของญาติโยมทุกๆคนเรียกว่าเป็นการบูชาบทแห่งธรรมะ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้นั่นเอง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะให้ญาติโยมทุกคนได้เกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดความสุขเกิดความเจริญนะเพราะว่าได้ ทำบุญ ร่วมสร้างสถานีชาวศรีวิไลก็ดีร่วมทำบุญสร้างเมืองชาวศรีวิไล หรือสร้างทุกๆอย่าง นะญาติโยมเพื่อ ความเกิดขึ้น ของเมืองศรีวิไลซึ่งเป็นเมืองที่จะเป็นการต่ออายุ พระพุทธศาสนาให้อยู่ถึง ห้าพัน ปี ถ้าพระพุทธศาสนายังดำรงอยู่ พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยังดำรงอยู่ถึงแม้ว่า จะมีผู้รู้จักน้อยแต่ก็ยัง มีผู้ได้ยินได้ฟังยังเกิดประโยชน์กับผู้ที่ได้ฟัง เพราะว่าเมื่อบุคคลใดได้ฟังพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเกิดปีติ เกิดความบันเทิงใจเกิดความสุขใจในพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปีตินั้น ความสุขใจนั้นความบันเทิงใจนั้นต่อพระธรรมก็จะช่วยให้ผู้นั้น มีความสุขมีความเจริญพ้นภัยต่างๆนะพ้นภัยต่างๆไปได้เป็นอย่างดี เพราะว่า ปิติอันเกิดจากการฟังธรรมนั้นเป็นปิติที่จะรักษาผู้นั้น ในที่ทุกสถานไม่ว่าจะไปณสถานที่ใดก็ตามฉะนั้น เสียงแห่งพระธรรมที่เป็นภาษาบาลีจึงชื่อว่าเป็นเสียงแห่งธรรมะ ฟังแล้วเกิดความสุขใจสบายใจ ชีวิต ที่ท้อถอยที่ท้อแท้ก็จะได้เกิดพลังชีวิตขึ้นมาด้วยอาศัยพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าฉะนั้น ก็ตั้งจิตตั้งใจญาติโยมว่าให้เสียงแห่งธรรมะนี้ ช่วยให้ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่อยู่ณสถานที่ต่างๆได้ยินได้ฟังเกิดพลังเกิดอานุภาพ ช่วยกันปกปักคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาให้พ้นจากเพศภัยต่างๆโดยประการทั้งปวง ช่วยให้พระพุทธศาสนาอยู่ถึง ห้าพัน ปี นะตามที่พระพุทธองค์ทรง ตรัสทำนายเอาไว้ นะการบูชาบทแห่งธรรมะนี้ ก็จะเป็นประโยชน์แก่บุคคลที่ฟังเป็นประโยชน์แก่บุคคลที่ร่วมทำบุญมาทุกๆคนนะก็ได้เป็นการบูชาบทแห่งธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ได้ยินได้ฟังกันโดยทั่วถึงกัน ญาติโยมที่ฟังรายการนะ ถ้ายังไม่อิ่มนะสามารถที่จะติดตามฟังย้อนหลังได้ จาก YouTube ญาติโยมนะ YouTube นี่ก็เปิดเข้าไปตรงค้นหา นะที่ YouTube นะถ้ามีโทรศัพท์มือถือนะญาติโยมก็ พิมพ์ไปว่า สถานี ชาวศิวิไลนะสอเสือถอถุงสระอา นอหนูสระอีนะชอช้างสระอาวอแหวน สอสลาสระอีวอแหวนสระอีสรายไม้มาลัยลอลิง ซอโซ่การันนะสถานีชาวศิวิไล ญาติโยมก็สามารถ เปิดฟังได้นะโดยโทรศัพท์มือถือจะฟังเวลาไหนก็ได้ช่วงไหนก็ได้สามารถที่จะเปิดฟังการบูชา บทแห่งธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตลอดซึ่งเป็นความบันเทิงเป็นความสุขใจของญาติโยมผู้ฟังเป็นทางเลือกที่ดีของญาติโยมในการฟังสิ่งที่ดีๆนั่นเองนะก็สามารถติดตามฟังได้ตลอดญาติโยม ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่จะมาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ญาติโยมนะ บันไดใหม่ซึ่งอยู่ตรงหน้าท่านท้าวหิรัญพนาศูนย์หรือพระพิทักษ์ธรรม แล้วก็ร่วมทำบุญสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตรนะญาติโยมก็ร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญพิมพ์หนังสือตำราของครูบาวงนะหรือครูบาชัยวงศาพัฒนานะ วัดพระบาทห้วยต้มอำเภอลี้จังหวัดลำพูนญาติโยม หนึ่งพัน เล่มเล่มละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธมงคลญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม รวมทั้งร่วมทำบุญในการ สร้าง สถานีชาวศิวิไลนะเมืองชาวศิวิไลนะญาติโยมตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หกสามเจ็ดสี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์หกสามหกสามเจ็ดสี่ญาติโยมนะ ทุกๆวันพุธญาติโยมเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กันมานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์กันนะ หรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสามรถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทินพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าอย่างพระบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร